สวัสดีค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะวันนี้นะคะมาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยนะคะ3วิธีสร้างความสุขสนุกนะคะสุขภาพดีดึงดูดเรื่องดีเข้ามาในชีวิตของเรากับทุกคนค่ะนะคะเราบอกไม่ได้เลยว่าสุขภาพดีคือลาภอันประเสริฐเราได้ยินคำนี้มามากมายนะคะสุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐคนที่สุขภาพดีคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลกและรวยที่สุดในโลกเห็นไหมคะว่าการที่เราสุขภาพดีการที่เราอารมณ์ดีมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะถ้าเรานะฝึกตัวเองให้มีความสุขนะทำให้ตัวเองอารมณ์ดีเราก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเราถ้าเราทุกข์ใจถ้าเราสุขภาพไม่ดีพี่น้องเราก็จะถ้าเรามีเงินเยอะเอาถ้าเราร่ำรวยมีเงินเยอะแต่เราป่วยกระเสาะกระแสะสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่มีความสุขเราก็เกิดความทุกข์ค่ะทุกคนค่ะนะคะ ฟังเสียงพี่ญาญ่านะเพราะมีนักข้างบ้านนะคะจะตัดหญ้านะคะตัด <laughs> หญ้านะคะมันจะได้ยินเสียงแต่ไม่เป็นไรเนาะเราอยากแบ่งปันค่ะเสียงจะดังแต่ว่านะเราก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะว่าใครที่กำลังเกิดความทุกข์หรือว่ามีความคิดนะแบบเดิมๆอยู่นะฟังคลิปนี้เราอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะคะพี่ญาญ่าอยากจะแบ่งปันนะคะพี่ญาญ่าก็ออกมาทุกวันแล้วนะคะเพื่ออยากแบ่งปันสิ่งดีๆยิ่งเราแบ่งปันเราก็ยิ่งได้เพราะพี่ญาญ่าได้ทบทวนวิชาความรู้ที่เรียนมากับครูบาอาจารย์นะคะไม่ว่าพี่ญาญ่าจะเรียนมากับครูสิตานะคะก็เอามาถ่ายทอดในแบบฉบับของพี่ญาญ่านะคะมันก็ทำให้เราได้นะจดจำแล้วก็จิตใต้สำนึกของเรารับรู้รับทราบก็สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขทุกขณะจิตได้ถ้าเราฝึกฝนกับทุกคนค่ะการที่เรามีเงินมากมายแต่เราป่วยกระเสาะกระแสะเราไม่ดูแลร่างกายของเราเลย เรานะคะก็จะเกิดความทุกข์อ้าวอยากไปเที่ยวกับครอบครัวก็ไปไม่ได้ต้องไปนอนโรงพยาบาลนะ เราไม่สามารถที่จะจ้างคน ให้ไปนอนโรงพยาบาลป่วยแทนเราได้กับพี่น้องแมวนะคะเห็นไหมสตีฟ จ็อบส์เขามีเงินมากมายร่ำรวยแต่เขาขาดอย่างหนึ่งคือการดูแลตัวเองจนเขาต้องจบชีวิตลงและก่อนที่เขาจบชีวิตลงนะคะเขาก็ยังบอกว่าการที่มีเงินมากมายแต่เราไม่ได้ใช้มันก็ ไม่มีความสุขมันเกิดความทุกข์แต่สิ่งที่สำคัญคือสุขภาพของเราและการที่ได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนั่นมันคือความสุขที่แท้จริงเขาก็ได้พูดแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกสิ่งนี้ให้กับเราคือให้พวกเราดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีและให้เรามีความสุขอยู่กับครอบครัวของเราอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนะคะนั่นคือการที่เขาจะสื่อออกมาเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราสามารถที่จะสร้างความสุขให้เราสุขภาพของเราดีได้นะคะเรานะคะก็สามารถที่ จะทำได้แล้วก็ฝึกฝนได้เราสามารถที่จะออกจากความทุกข์ได้นะคะเรานะคะไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับความทุกข์นานๆเราสามารถออกจากความทุกข์ได้นะคะด้วยเทคนิค3วิธีนี้ทุกคนค่ะนะคะข้อ1เลยนะคะเรานะจะต้องอารมณ์ดี อารมณ์ดีเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะง่ายๆ คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเบิกบาน บ่งบอกถึงคนที่มีความสุข คนที่สุขภาพดีนะและสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อไหร่ที่เรายิ้มนะยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเบิกบาน เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในแต่ละวัน เราเป็นคนส่งสัญญาณออกไปนะคะให้เราดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตของเราไม่มีใครนอกจากตัวเรานะที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะมันอยู่ที่อารมณ์ของเรา เราอารมณ์ดีเราก็จะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา คนที่อารมณ์ดีหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานง่าย คนนั้นนะคะจะเป็นคนที่มีสุขภาพดี และเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกอ่ะเพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีนะยังทำให้เขานะคะมีความสุขแล้วก็ส่งสิ่งดีๆออกไปสู่ผู้คนได้นะคะก็คือการยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาที่คนอื่นเจอนะก็จะชอบคนแบบนี้นะทุกคนบนโลกนี้ชอบคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครที่ชอบคนหน้าบูดหน้าบึ้งสังเกตไหมถ้าคนที่หน้าบูดหน้าบึ้งมาเราก็บอกเฮ้ย ไม่อยากจะมองเลยคนนี้ทำไมมันอารมณ์บูดอารมณ์บึ้งจังเราก็ไม่อยากจะคบเพื่อนเราถ้าเขาอารมณ์เสียง่ายอารมณ์ไม่ดีเราก็ไม่อยากจะไปอยู่ด้วยนะเงินเหมือนกันกับพี่น้องเงินเหมือนกันเงินก็ไม่อยากไปอยู่กับคนทุกข์ง่ายเงินชอบคนอารมณ์ดีมีความสุข คนที่อารมณ์ดีมีความสุขจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกภาษากายของเรา ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของเรานะอยู่ในตอนนั้นให้เรายิ้มให้เรายิ้มสู้ให้เรายิ้มให้กับตัวเองยิ้มนะอารมณ์ดีเข้าไว้เมื่อไหร่ที่เรายิ้ม จักรวาลในตัวเราก็จะส่งสัญญาณออกไปว่า นะเรารู้สึกดีเราก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่มันอยู่ตรงหน้าได้ง่ายขึ้นกลับกันถ้าเราหน้าบูดหน้าบึ้งอารมณ์ไม่ดีมันก็ยิ่งเครียดยิ่งซีเรียสก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่มันเป็นปัญหาเข้ามามากขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องปรับภาษากายของเรานะให้อารมณ์ดีตื่นเต้นสนุกสนานเข้าไว้อารมณ์ดีเข้าไว้ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ถ้าเราอยากมีความสุขเราต้องยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะยิ้มอารมณ์ดีเบิกบานนะไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะไม่ดีมีคนมาด่ามาว่าเราต่างๆไม่ดีเราก็ต้องยิ้มสู้นะยิ้มเข้าไว้เรารู้ว่าในใจของเราสิ่งที่เราเผชิญอยู่เรารู้ว่าเราผ่านมันไปได้และเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดเราจงยิ้มยิ้มในหัวใจเรายิ้มสู้ยิ้มไว้นะยิ้มทั้งข้างนอกและข้างในมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเอาเราก็จะเจอสิ่งดีๆอย่างเช่นเพื่อนเอาของมาฝากอย่างเงี้ย เพื่อนเอาของมาฝากนะหรือลูกค้าให้ทิปอย่างเงี้ยหรือมีคนนะคะมาชมเราหรือมีคนส่งสิ่งดีๆให้กับเราเห็นไหมว่าการที่เรามีความสุขการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสเราจะดึงดูดผู้คนที่เขานิสัยดีอารมณ์ดีเข้ามาสนับสนุนเรานะถ้าเราเปลี่ยนภาษากายเรากำลังห่อเหี่ยวเศร้าอยู่เราก็ต้องเปลี่ยนภาษากายของเราด้วยการยิ้มหรือลุกขึ้นเดินนะคะยืนให้สง่าผ่าเผยนั่งให้นั่งตัวตรง สบายๆนะคะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะเราสามารถเปลี่ยนภาษากายของเราได้นะคะด้วยการยิ้มนี่แหละนะไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรมันเกิดขึ้นยิ้มเข้าไว้นะคะทุกคนค่ะนะสองเลย เราต้องมีความสุขตอนนั้นเลยมีความสุขตอนนี้เลยนะบางคนไปเที่ยวกับครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านกับครอบครัวเนี่ย ก็จะถือโทรศัพท์ไปอย่างเงี้ยนะ กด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 แต่ไม่ได้เอาเวลาอยู่กับตรงหน้าให้มีความสุขกับครอบครัวไม่ได้คุยไม่ได้ ถามทุกสุขกับครอบครัวแต่เล่นโทรศัพท์กดอยู่สังเกตไหมคะเวลาที่เราไปทานข้าวไปแล้วเราจะเจอคนแบบนี้นั่งอยู่โต๊ะกินข้าวด้วยกันก็จะกดกดกดโทรศัพท์ไม่มองหน้ากันไม่คุยกันหรือเรานั่งรถเมล์นะคะปกติสมัยก่อนเวลาที่เราขึ้นรถหรือว่าไปไหนเดินไปไหนเนี่ยเราเจอใครก็จะสวัสดีกันก็จะคุยกันก็จะสอบถาม สารทุกข์สุขดิบกันแต่สมัยนี้นะคะเป็นสมัยก้มหน้ากดกดกดขนาดบ้านเดียวกันจะส่งข้อความลูกอยู่ชั้นบนแม่อยู่ชั้นล่างลงมากินข้าวกดข้อความ SMS ส่งหากันเนี่ยเห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะมีความสุขในขณะนั้นเลยอย่าเอาเวลาของเราที่มีค่านะไปอยู่กับจุดอื่นคือให้เรามีความสุขในขณะนั้นเลยไปทานข้าวนอกบ้านกับครอบครัวก็มีความสุขกับครอบครัวของเราเลยทานข้าวคุยกันว่าอาหารอร่อยไหมคุยเป็นยังไงบ้างคุยกันค่ะคุยกันพอเราคุยกันเราจะมีความสุขเราจะมีเสียงหัวเราะสนุกนะเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสให้เรามีความสุขในขณะนั้นเลย ความสุขมันสามารถสร้างสิ่งดีงามให้กับเราได้ความสุขมันทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เรามีขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีขอบคุณร่างกายของเราที่เรามีครบ32ประการร่างกายของเรานะคะเขาอยู่กับเรามานานเราขอบคุณเขาสำนึกรู้คุณเขาสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือบ้านของเรานะบ้านที่เขาให้ความปลอดภัยให้ความอบอุ่นไม่ว่าจะอากาศหนาวอากาศร้อนเขาก็ให้เราอยู่ดีมีสุขสวัสดีค่ะน้องอ้อสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้รวยๆค่ะนะคะเรานะคะ มีความสุขได้นะคะเรามีความสุขอ้าวสนุกสนานนะคะด้วยการที่เรานะคะขอบคุณการที่เราจะมีความสุขได้ก็คือการที่เราขอบคุณสิ่งที่เรามีนะคะถ้าเรามานั่งทุกข์อยู่ว่าเฮ้ยทำไมฉันอะมีบ้านแต่ทำไมหลังไม่ใหญ่เท่าเขาอุ้ยฉันมีรถแต่ทำไมรถฉันอะไม่ใหม่เหมือนเขาเราก็จะเกิดความทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราขอบคุณสิ่งที่เรามีขอบคุณบ้านถึงแม้เราจะมีหลังเล็กกว่าคนอื่นแต่บ้านหลังนี้เขาก็ทำให้เรามีความสุขมีความปลอดภัยนะเขานะคะปกป้องเราจากฝนจากลมจากแสงแดดจากความหนาวเราก็ต้องสำนึกรู้คุณบ้านขอบคุณบ้านหลังนี้นะที่จะสนับสนุนฉันส่งฉันไปอยู่บ้านหลังใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราต้องรู้สึกขอบคุณแบบนี้ถ้าเราขอบคุณแบบนี้ให้เขาสนับสนุนเราเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามายิ่งขอบคุณยิ่งขยายผลยิ่งเพิ่มพูนขอบคุณเงินนะคือเรานะบางคนเห็นคนอื่นเขามีเงินเยอะอย่างเงี้ยเราไปอิจฉาแบบนี้ก็ทำให้เราทุกข์เราจะมีความสุขได้ด้วยการที่เราชื่นชมยินดีกับเขานะการสร้างความสุขมันง่ายมากเห็นเขามีเงินเยอะบ้านหลังใหญ่เห็นเขามีสิ่งดีๆเข้ามาอุ้ย ยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณรจนาสวัสดีค่ะนะคะ เรายินดีกับเขาอุ้ยยินดีด้วยจังเลยเนี่ยฉันก็มีโอกาสมีแบบนี้ฉันก็คู่ควรแบบนี้พอเราพูดแบบนี้ออกไปเราจะรู้สึกดีมีความสุขแต่ในทางกลับกันถ้าเราเจอแบบนี้เอาเขาไปทำบุญอุ้ยมึงทำบุญเอาหน้านะสิแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่อุ้ยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบุญนี้สนับสนุนฉันเช่นกันขอบคุณขอบคุณแบบนี้เราจะรู้สึกดีกว่าเราจะมีความสุขดีกว่าที่เราจะไปอิจฉานะเราเห็นคนอื่นเขาได้ดีเราต้องเฉลิมฉลองยินดีมันจะเกิดความสุขแต่เมื่อไหร่ที่ทำตรงกันข้ามใส่ความอิจฉาออกไปนะเราก็จะเกิดความทุกข์เห็นไหมความสุขมันสร้างได้ง่ายมากแค่เราเปลี่ยนมุมมองแค่เราเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนการพูดเปลี่ยนการมองเห็นนะอย่างเห็นแบบนี้แล้วเราไปตีความให้มันทุกข์เราก็เกิดความทุกข์เพราะฉะนั้นเราต้อง มองอะไรก็แล้วแต่ให้ตีความด้านดีด้านบวกเพื่อเกิดความสุขความสุขมันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราถ้าเราขอบคุณร่างกายอย่างเราป่วยง่ายหรือเป็นคนป่วยก็สอบกระแสเราต้องขอบคุณร่างกายของเราขอบคุณร่างกายทุกวันขอบคุณบ่อยๆขอบคุณร่างกายของฉันนะที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณนะที่แข็งแรงอยู่กับฉันมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งทุกวันนี้เมื่อไหร่ที่คุณขอบคุณร่างกายคุณบ่อยๆคุณจะไม่ป่วยเลยคุณจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงและคุณจะมีความสุขขึ้นเห็นไหมคะการสร้างความสุขมันง่ายนิดเดียวนะนี่คือวิธีสร้างความสุขแบบง่ายๆนะเราต้องรู้จักคิดรู้จักเปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์นะรู้จักตีความด้านดีจงเป็นนักชื่นชมยินดีจงเป็นนักตีความด้านดีคุณจะเกิดความสุขได้ง่ายนะคะวิธีที่3วิธีสุดท้ายเลยนะคะก็คือ จับอารมณ์ตัวเองให้ได้ จับอารมณ์ตัวเองให้ได้อย่างไรพี่ญาญ่าก็เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเราก็รู้ว่าเรามีความสุขเฮ้ยความสุขมันเป็นแบบนี้นี่เองหัวใจพองโตนะแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึก ไม่ดี เราจับได้เฮ้ยกำลังรู้สึกไม่ดีอยู่นะเรารีบกลับมันกับเปลี่ยนมันมารู้สึกดีเอาถ้ามันทำไม่ได้ก็ลุกขึ้นจากตรงนั้นไปเดินเล่นกับน้องหมาน้องแมว ไปออกกำลังกายไปรดน้ำต้นไม้ไปตัดกิ่งไม้เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนอิริยาบถแบบนี้เราจะมีความสุขหรือไปวิ่งตามสวนสาธารณะหรือไปเดินเล่นกับสวนสาธารณะหรือไปคุยกับข้างบ้านอย่างเงี้ยไปสวัสดีไปคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมันก็จะทำให้เรามีความสุขได้การที่เราจับอารมณ์ของเราได้ถ้าเรายังอยู่ในอารมณ์ที่ขี้เกียจอย่างเงี้ยเราต้องรีบลุกขึ้นเลยไปออกกำลังกายคือเปลี่ยนอิริยาบถของเราด้วยนะคะเป็นวิธีที่ง่ายแต่บางคนอาจจะบอกว่ายากวิธีที่เราจะจับสติได้ดีก็คือเราต้องนั่งสมาธิเป็นประจำ การนั่งสมาธิเป็นประจำนะจะทำให้เราจับสติอารมณ์ของเราได้คือมันทำให้เราอยู่กับลมหายใจทำให้เราอยู่ในขณะจิตตอนนั้นนะคะการที่ จับอารมณ์จับสติได้ก็เหมือนกับการที่เรามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะเรามีสิ่งนี้มันก็จะทำให้เรามีความสุขขึ้นนะเรามีความสุขขึ้นมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราการที่เรามีความสุข นอกจากเราจะมีความสุขคนเดียวแล้วเราอ่ะยังเผื่อแผ่ความสุขไปให้กับโลกใบนี้ด้วยไปให้กับคนที่เขาพบเห็นอ้าวคนอื่นเขาเจอเราอุ้ยคนนี้อารมณ์ดีมีความสุขเขาก็รู้สึกมีความสุขไปได้นะคะแต่เราอ่ะอารมณ์ดีเขากำลังทุกข์อยู่พอเขาเห็นเราอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีคลื่นอารมณ์ดีของเราคลื่นความสุขของเรามันก็จะแผ่มันจะซอฟมันก็จะแผ่ไปให้กับคนรอบข้างเขาก็รู้สึกสัมผัสได้เขาก็จะมีอารมณ์ดีขึ้นมีความสุขขึ้นมันก็ได้บุญเพราะฉะนั้นเรานะคะต้องแผ่ความสุขของเราโดยการที่เราจับสติเราให้ได้แล้วรีบกลับมาให้ได้รีบดึงมันกลับมาในความสุขเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆอย่างเราอารมณ์โกรธอยู่นะคะจับอารมณ์รู้แล้วอุ้ยกำลังโกรธอยู่ใช่ไหมนับ1 2 3ในใจโกรธใช่ไหมโกรธใช่ไหม เราก็หายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆเราก็จะ อารมณ์มันก็จะเริ่มมามันก็จะดีขึ้นเราอาจจะลุกออกไปตรงนั้นตรงที่เรากำลังโกรธอยู่ไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวไปชมดอกไม้ไปคือเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสิ่งที่เราอยู่ตรงนั้นก็ move on ค่ะเอาตัวเอง move ตัวเองอ่ะ <laughs> เอาตัวเองออกไปจากตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้น เราเป็นผู้เลือกค่ะทุกคนค่ะนะยิ่งมีความทุกข์เราอย่าไปจมปักอยู่ตรงนั้นยิ่งจมปักอยู่ตรงนั้นยิ่งทุกข์หนักค่ะเอาตัวเองออกมาเราคือผู้เลือกตัดสินใจเอาตัวเองออกมาให้เรามีความสุขเราสามารถเลือกที่จะทุกข์หรือสุขขึ้นอยู่กับเราเราชอบที่จะมีความทุกข์ก็ทุกข์ไปค่ะเพราะความทุกข์จะดึงดูดแต่เรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราแต่ถ้าเราเลือกมีความสุขเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเลือกความสุขสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายก็จะ healing นะมันก็จะซ่อมแซมเยียวยารักษาตัวเองได้เป็นแบบธรรมชาติเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขร่างกายของเรามันจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาสารตัวนี้จะวิ่งไปทั่วร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราที่ป่วยอยู่ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นความสุขความรักนะสามารถรักษาอาการป่วยของเราได้ไม่ว่าเราจะป่วยทางจิตหรือป่วยทางใจป่วยทางกายนะคะเราสามารถที่จะทำให้มันหายได้ด้วยการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะทุกคนค่ะนะคลิปนี้ดีมากพี่ญาญ่าเชื่อว่าคลิปนี้จะทำให้เรานะคะ สามารถที่จะคิดนะว่าเราจะเลือกความทุกข์หรือความสุขถ้าเราเลือกความสุขสุขภาพร่างกายของเราก็ดีเราก็จะมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราคู่ควรกับทุกสิ่งที่เราปรารถนาแต่ร่างกายของเราจะต้องแข็งแรงเมื่อร่างกายของเราแข็งแรงสุขภาพดีมีความสุขเราจะมีแรงมีพลังสร้างแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ไปแล้วจ้าพี่น้องแมวขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะใครมาฟังย้อนหลังก็สวัสดีนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยทุกคน